สวัสดีค่ะ ยายนิวแคนาดา เอฟ ซี มื้อนี้ก็มีข่าวอั่นบ่าวจุนส่งข้อความหาบอสบิ๊กเนาะค่ะเนาะว่าอั่นสิซื้ออั่นลิขสิทธิ์เพลงอั่นน้องคอปเตอร์ต่อบอสบิ๊กก็ใจดีแล้วก็บอกว่า เพลงน้องคอปเตอร์บอสยังทำให้เหมือนนะครับ พี่ๆแม่ๆไม่ต้องเป็นห่วงครับ รักบอสครับ บอสครับ เพลงคอปเตอร์ว่าจะซื้อขอซื้อลิขสิทธิ์ทำต่อให้น้อง บอสสิว่าจังไดครับ บริษัทยังคงดำเนินการต่อให้น้องนะครับ เพลงนี้โอเคครับ บอสวางงานไว้หมดแล้วหายห่วง น้องคอปเตอร์ก็ได้แชร์ออกมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพ่อจุนมากครับที่เป็นห่วงผมรักพ่อจุนที่สุดเลย และขอบคุณพ่อบิ๊กมากครับ ที่เดินหน้าสานต่อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ พ่อบิ๊กยังเป็นพ่อที่คอยห่วงใยลูกเสมอ ขอให้คอปเตอร์ตั้งใจในการทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะลูก แล้วไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง มันมีแต่ผลดีต่อน้องมาก เวลาไปพัก ก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง รอวันลงเพลง พอเพลงมาเราก็ลุยเต็มที่ ตั้งใจเด้อล่ะ สมกับพ่อบิ๊กสองรักและเมตตา ตั้งใจร้องตั้งใจทำนะลูก มีโอกาสแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณบอสที่ยังให้โอกาสน้อง เราฟังเพลงน้องผ่านพ่อบิ๊กครับ ฮักฮักพ่อจุนดูแลบักลา รอฟังตลอดครับ พ่อบิ๊กเขาก็ยังรักและหวังดีกับหนูเสมอนะลูก จากที่ติดตามมา พ่อเขาพยายามหาทางแก้ไขปัญหาทุกอย่าง เพื่อให้ลงตัวที่สุดในทุกเรื่องอยากให้หนูเข้าใจ มองถึงข้างในพ่อเขาลึกๆนะครับ เวลามีดราม่าเกี่ยวกับหนู ณ ตอนนี้พ่อเขาก็ยังอยู่ข้างหลังบ้าน ไปขอร้องการหยุดดราม่าให้หนูนะพ่อ เขายังรักและปรารถนาดี ต่อหนูเหมือนเดิม รักเคารพคนที่เขาดีกับเรา ไม่ว่าจะเรื่องไหนมันจะทำให้ชีวิตหนูเจริญไปข้างหน้าแน่นอนครับ ดีใจด้วยและรอฟังจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายนิวแคนาดาแน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากข้อความไว้เลยเด้อค่ะเด้อ